ว่า ที่มาทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย ทำไมทำไมทำไมถึงมีนักการเมืองถึงได้เกรงใจไอ้ฮุนเซนมาตลอดเวลา เกรงใจมันแอบอ้าง แอบอ้างไปถึงเบื้องเบื้องสูงแอบอ้างตราสัญลักษณ์พระบรมราชายาลักษณ์นะทำของปลอมขึ้นมาเพื่อตบตา ตบตาเจ้าหน้าที่ นะ มีคนเขาแนะนำว่าบุรวีเอางี้ไหม เอาหน่วยงานทหารที่มีความซื่อตรง ตรงไปตรงมาเข้าไปลุยไหมล่ะ ผมถามว่าใคร เขาบอกนาวิกโยธินไง หน่วยซีนไง เอาไปกวาดล้างเลย หน่วยซีนนาวิกโยธินเนี่ยเขาตรงไปตรงมาไม่เข้าข้างใครออกใครและเป็นเป็นหน่วยงานทหารเรือที่ มีศักยภาพสูงครับ ไม่แพ้หน่วยซีลของอเมริกา ฉะนั้น ถ้าทหารเรือให้ความร่วมมือหรือว่ารัฐบาลขอความร่วมมือโดยไม่เกรงใจฮุนเซนนะ ปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็จะดีขึ้น ต้นเหตุมันมาอะไรมาจากอะไรมาจากยาเสพติดมาจากอาวุธปืนที่ขโมยมามาตอนนี้มันยิ่งมีรายได้เพิ่มขึ้นจากสแกมเมอร์ มีรายได้เพิ่มขึ้นจากสแกมเมอร์ไอ้กลุ่มแบ่งแยกดินแดนเนี่ยที่เข้ามาโจมตีฐานที่มั่นของเจ้าหน้าที่ เพราะอะไรครับเพราะมันมีข้าราชการเทาข้าราชการสีดำหนุนหลังมัน หนุนหลังมัน มันเอายาบ้า ไปพักไว้ตรงนั้นมันมีโกดังยาบ้า เขาบอกว่าเป็นล้านล้านเม็ดนะ เป็นล้านล้านเม็ดพอน้ำท่วม มันก็ทำให้ชิบหายวายป่วงหมดสมน้ำหน้าเว้ย นะสมน้ำหน้าจริงๆผมจะบอกให้ แต่ รัฐบาลอนุทินจะจัดการยังไง จะจัดการยังไง น้ำท่วม ที่หาดใหญ่ มันสะเทือนไปถึง กัมพูชาจะจัดการยังไง ฉะนั้น เรื่องที่นักการเมืองสีเทาไปรับเงินจากฮุนเซนเนี่ย หรือรับเงินจากกลุ่มเครือข่าย กลุ่มเครือข่ายของฮุนเซนมันมีจริง มีจริงแล้วเตรียมเงินที่จะ มาลุยกับการเลือกตั้ง ซึ่งวันที่สิบสองเดือนนี้ จะมีการยุบสภาหรือไม่ เดี๋ยวคืนนี้ผมจะเล่าให้ฟัง สองทุ่มจะเล่าให้ฟัง แต่ตอนหนึ่งทุ่มข่าวทะลุไมค์เอาบอกบอกก่อน เอาบอกบอกก่อน เพื่อให้ท่านทั้งหลายได้เห็นว่า บ้านเมืองเวลานี้มันเละเทะ มันเละเทะไปหมดครับ มันเละเทะไปหมด เละเทะยังไงเอาฟังผมทางนี้เละเทะยังไง รัฐบาลอนุทิน ที่คนเขา เขาวิพากษ์วิจารณ์อย่าใช้คำว่าด่าเลยทั้งเมือง ตีราคาชีวิตคนหาดใหญ่น้อยกว่ารัฐบาลยิ่งลักษณ์ ตอนรัฐบาลยิ่งลักษณ์นี่ตีราคาคนเสื้อแดงเผาบ้านเผาเมืองเนี่ย ศพละเจ็ดล้านบาท แถม ตีราคาศพผู้ก่อการร้ายที่ตาย เพราะเหตุ ไปก่อเหตุร้าย ถูกเจ้าหน้าที่รัฐวิสามัญฆาตกรรม ให้ศพละเจ็ดล้าน การเยียวยาผู้เสียชีวิต เหตุการณ์ที่ตากใบ หลายท่านจำได้ รวมถึง รวมไปถึงเหตุการณ์อีกหลายแห่ง ได้ศพละประมาณสิบล้านบาท คนหาดใหญ่ตาย เพราะรัฐบาลอนุทินผิดพลาด แต่อนุทินจ่ายแค่สองล้านบาทเท่านั้นเองหรือ นี่คือคำถามของพี่น้องที่อยู่ที่หาดใหญ่ ถามบุญวีว่าเขาให้แค่นี้เองหรือ เขาให้แค่นี้ครับ แล้วเราจะทำไง เราจะพูดยังไง จะไปด่าเขายังไงเขาบอกว่าให้แค่นี้ นี่ผมเปรียบเทียบไปฟังนะ เปรียบเทียบไปฟังว่าเขาเยียวยาผู้เสียชีวิตจากน้ำท่วมจากอุทกภัยจากความผิดพลาดของรัฐบาลชุดนี้จากความผิดพลาดขององค์กรส่วนส่วนปกครองส่วนท้องถิ่นคือเทศบาล อุทกภัยเป็นภัยพิบัติที่ประเทศไทยเผชิญทุกปีทุกปีทุกปีแต่สิ่งที่พี่น้องประชาชนตั้งคำถามว่าน้ำท่วมเท่าไหร่ น้ำท่วมเท่าไหร่สูงท่วมหัวห้าเมตรสามเมตรสี่เมตร นะแล้วปักธงเหลืองปักธงแดงให้คนออกมา ถามว่ามันจะออกมาได้ยังไง น้ำท่วมสูงสามเมตรจะเอาอะไรออกมา เอารถราที่ไหนออกมา เอาเครื่องบินที่ไหนออกมาเอาเฮลิคอปเตอร์ที่ไหนออกมา น้ำมันท่วมขนาดนั้น รัฐไม่มีปัญญารับมือ ไม่มีปัญญารับมือการใช้งบประมาณก็ใช้งบประมาณอย่างไม่สมดุล ใช้งบประมาณแบบชนิดที่เรียกว่าไม่วมองเห็นหัวประชาชน ฉะนั้นข้อมูลน่ะมันมีครับท่านนายกอนุทิน การ